กล้อง Fujifilm X-S10 นะครับมีแป้นเลือกโหมดถ่ายภาพและวิดีโอให้ใช้งานกันนะครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับโหมดต่างๆกันครับ เริ่มต้นกันที่โหมด auto นะครับ ในส่วนของโหมด auto ตัวกล้องนะครับ จะตรวจจับฉากที่เราถ่ายภาพนะครับ ว่าเรากำลังถ่ายอะไรอยู่ เช่น ถ่ายภาพบุคคลนะครับผม ถ่ายภาพวิว landscape นะครับ หรือว่าถ่ายภาพกลางคืน หรือถ่าย macro เป็นต้นครับ โดยตัวกล้องจะนำฟังก์ชันต่างๆ ในตัวกล้องมาใช้งาน เพื่อให้ได้ภาพที่มีคุณภาพสูง นอกจากนี้ในโหมด auto นะครับยังสามารถปรับเลือก film simulation หรือจำลองสีฟิล์มเป็นแบบ auto หรือเลือกปรับเองได้ครับ และยังสามารถเลือกบันทึกเป็นไฟล์ RAW ได้ สำหรับโหมด SP จะเป็นโหมดสำหรับเลือกฉากต่างๆ โดยเราสามารถปรับเลือกฉากจากแป้นคำสั่งด้านหน้าของตัวกล้องได้ นอกจากนี้ในโหมด SP เรายังสามารถปรับเลือก film simulation เป็นแบบ auto หรือเลือกเองได้จากแป้นฟังก์ชันฝั่งซ้ายของตัวกล้อง ทั้งนี้ในโหมด SP นั้นยังสามารถเลือกบันทึกเป็นไฟล์ RAW ได้ด้วย โหมดฟิลเตอร์จะเป็นโหมดสำหรับการใส่ลูกเล่นหรือเอฟเฟกต์ให้กับตัวภาพ โดยสามารถเลือกเอฟเฟกต์ได้จากแป้นฟังก์ชันด้านซ้ายของตัวกล้อง โหมดวิดีโอสามารถเลือกบันทึกวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้ที่ 4K 30p และยังสามารถบันทึกวิดีโอความเร็วสูงได้ที่ Full HD 240p โหมด C หรือโหมด Custom จะมีให้เลือกปรับทั้งหมด 4 โหมดด้วยกัน โดยในโหมดนี้นะครับ เราสามารถบันทึกค่าต่างๆ เอาไว้ล่วงหน้าได้ครับ โหมด P หรือโหมดโปรแกรม ในโหมดนี้ตัวกล้องจะปรับตั้งค่า Shutter Speed และรูรับแสงให้อัตโนมัติ นอกจากนี้นะครับ ในโหมด P ยังมี Program Shift เป็นการปรับตั้งค่าการรับแสงของตัวกล้อง ผ่านแป้นคำสั่งด้านหน้าของตัวกล้องได้ครับ โหมด S หรือโหมด Shutter Priority ในโหมดนี้เราสามารถควบคุมค่า Shutter Speed ผ่านแป้นคำสั่งด้านหน้า และค่ารูรับแสงตัวกล้องจะเลือกให้เองอัตโนมัติ โหมด A หรือ Aperture Priority ในโหมดนี้เราสามารถควบคุมค่ารูรับแสงผ่านแป้นคำสั่งด้านหน้าได้ โดยค่า Shutter Speed นั้นตัวกล้องจะเลือกให้เองอัตโนมัติ โหมด M หรือโหมด manual ในโหมดนี้นะครับเราสามารถควบคุมค่า shutter speed ผ่านแป้นคำสั่งด้านหลังและควบคุมค่ารูรับแสงผ่านแป้นคำสั่งด้านหน้าของตัวกล้องครับ โดยในโหมด P S A และ M เราสามารถเลือกใช้ film simulation หรือจำลองสีฟิล์มผ่านแป้นฟังก์ชันด้านซ้ายของตัวกล้องได้นอกจากนี้ยังสามารถบันทึกไฟล์ RAW ได้อีกด้วย สำหรับโหมด A และโหมด M ถ้าหากเรามีการใช้งานร่วมกับเลนส์ที่มีวงแหวนปรับค่ารูรับแสงที่ตัวเลนส์นะครับเราสามารถควบคุมค่ารูรับแสงได้จากวงแหวนปรับค่ารูรับแสงที่ตัวเลนส์ได้เลยครับ